รถจีนจะเป็นหัวสีแดงนะคะ รถไทยก็จะมีของดอยตุงนะคะมีอยู่ เยอะมากค่ะตรงนี้นะคะเป็นสินค้า ของลาวเป็นกล้วยหอมเข้าจีนสินค้าของไทยก็เป็นพวกผลไม้นะคะเป็นมังคุดเป็นมะขาม เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ พอข้ามจีนไปก็ไม่เหมือนบ้านเรานะคะถนนเขา R3A นี่ตรงอย่างเดียวเจอภูเขาก็เจาะอุโมงค์นะคะเจอเหวก็ทำสะพานข้ามนะคะ เมืองเชียงรุ่ง12 ปันนาเป้าหมายเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องไปค้าถึงคุนหมิงนะคะเราเอาตรงนี้เลยเอาไปใกล้ง่ายๆสั้นๆเนี่ยค่ะคือค้าให้ถูกค้าเขาผู้นำเข้าเขาจะนำเข้าด้วยเงื่อนไขไหนพรมแดนไหนเราก็จัดให้เขาตามพรมแดนนั้นนะคะ เมืองเอกของ12 ปันนาคือเชียงรุ่งนะคะ บ้านเรือนก็เหมือนบ้านเรา ไตลื้อนะคะ จริงๆแล้วดิฉันไม่เห็นด้วยเลยนะคะถ้าเราจะมาตั้งห้างใหญ่ๆใกล้ชายแดนถ้าเป็นชายแดนลาวนะคะเพราะว่าอย่างวอลมาร์ทเนี่ยเขาก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะสินของอเมริกันนะคะ มาอยู่ที่12 ปันนาแล้ว สินค้าเขาขายทีนึงที่นี่จะมีสินค้าไทยอยู่นะคะเป็นข้าวนะคะ ประตูเมืองเชียงรุ่งนะคะ ค่ะเราก็มีการคุยกันตลอดเวลานะคะในเรื่องของเส้นทางการค้าเมียนมาเข้าจีนลาวเข้าจีนนะคะ แล้วที่เหลือตกหล่นขายในเมียนมานะคะเราจะไม่ค้าที่เดียวถ้าอยู่ในเชียงรายนะคะถ้าอยู่ภาคเหนือตอนบนเราต้องค้าทั้ง3ด่านค้าทั้ง3ชาตินะคะ ความสัมพันธ์ก็ต้องมีนะคะความสัมพันธ์ระหว่างเมียนมาเนื่องจากเมียนมาเป็นรัฐบาลทหารนะคะเราต้องมีการประชุมกันนะคะ ในเรื่องของนโยบายของรัฐของฝ่ายทหารและนโยบายของรัฐบาลท้องถิ่นด้วยนะคะ ในเรื่องของสินค้านะคะในเรื่องของ ที่กับอาจารย์สุกรนะคะต่างๆนะคะที่จะนำเข้าในพื้นที่ชายแดน เรามีการคุยกันตลอดเวลาถึง 83 meeting แล้วนะคะตอนนี้เป็นแห่งเดียวนะคะในภาคเหนือนะคะที่เราคุยกันตลอดเวลากับทางเมียนมานะคะ
ขอบคุณพระอาจารย์มากครับ
ค่ะ
ผมขออนุญาตถามก่อนที่จะถึงอาจารย์วิษณุนะครับ